ข้าวมือลอนั่นเองครับ
ค่ะ
ตอนนี้ครับนักเรียนหรือว่านักศึกษาจากโรงจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาของยะลานะครับเขาก็ได้มีการแปรรูปข้าวมือลอมาเป็นนาซิดาแกรองแงงบานะครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะครับ
ค่ะ
นี่เป็นภาพบรรยากาศของวิทยาลัยอาชีวศึกษายะลานะครับตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลา โดยคุณผู้ชมจะได้เห็นนะครับน้องๆ เยาวชนจากแผนกอาหารและโภชนาร่วมคิดค้นนวัตกรรม และเทคโนโลยีด้านอาหารต่อยอดผลิตภัณฑ์ในชุมชนอย่างข้าวมือลอนะครับซึ่งเป็นข้าวพื้นเมืองสินค้า จี ไอ ของจังหวัดยะลา สู่ขนมทานเล่นนาซิดาแกรองแงงบา เขาบอกว่าเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์คนรักสุขภาพ ด้วยแนวคิดอนุรักษ์อาหารท้องถิ่นอย่างนาซิดาแกนะครับซึ่งทุกวันนี้แทบจะหาทานได้ยาก ให้เป็นขนมที่สามารถทานได้ง่ายขึ้น ตอบโจทย์ในกลุ่มเป้าหมาย และก็ชูวัตถุดิบให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากยิ่งขึ้น ซึ่งผลิตภัณฑ์เช่นนี้นะครับก็เป็นทางเลือกใหม่ในการบริโภคที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง จนสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศ การประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ระดับภาคใต้ แล้วก็เตรียมมุ่งสู่เวทีการแข่งขันระดับประเทศต่อไป นายสมภพเพชรภักดีนะครับรองผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษายะลาก็บอกนะครับว่าการเรียนอาชีวศึกษาจะเน้นในเรื่องของการปฏิบัติเป็นหลัก เพราะฉะนั้นการพัฒนานวัตกรรมถือว่าเป็นสิ่งที่นักเรียนต้องทำอยู่ตลอดเวลา เพราะจะส่งผลต่อการประกอบอาชีพของผู้เรียนด้วย หลังจากที่เรียนจบไปแล้วสิ่งสำคัญนักเรียนอาชีวศึกษาต้องประกอบอาชีพได้ การประกอบอาชีพได้ก็ต้องมีทักษะในเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมที่จะนำไปสู่การเป็นผู้ประกอบการในอนาคตสำหรับรางวัลชนะเลิศก็ดีใจที่น้องได้ยกระดับความสามารถรวมถึงยกระดับอาหารท้องถิ่นให้มีมูลค่าเพิ่มที่สูงขึ้นนะครับ